สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมารีวิวแหวน แหวนที่ไม่ชุบเนาะแหวนที่ไม่ชุบที่มีอยู่นะหมดก็คือหมดเนาะหมดแล้ว เดี๋ยวจะลงงานใหม่ให้นะคะ อ่าเป็น อ่ะนี้ก่อนดีกว่าอันนี้นี้เป็นองค์แม่นะคะ องค์แม่เป็น Green Aventurine เนาะ <coughs> Green Aventurine แล้วก็ ชุบทองร้อยหนาห้าใหม่แต่ว่าอยู่นานแล้วเวลาดำพี่ปาก็ขัดไง ขัด ขัด ขัดแล้วก็ โอเคกลับมาสวยนะคะ อันนี้ชกอยู่ที่พันสองห้าสิบนะคะเป็นงานอิตาลี แยกแยกขายนะคะจี้นี้ปกติพี่ปาขายอยู่พันสองร้อยห้าสิบนะคะ พันสองพันสี่แต่ชิ้นนี้ให้หนึ่งพันถ้วนนะคะอันนี้เหลือชิ้นเดียวแล้วงานหลงอยู่อะค่ะงานตกอยู่ นะคะงานหลงอยู่นะคะอันนี้ให้หนึ่งพันถ้วนนะคะแล้วก็มี แหวน อันนี้เป็นแหวน นี่นะ อันนี้เป็นแหวน อ่าลาพิสลาซูรี่นำพาไปหาซับ free size นะ รุ่นนี้จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเป็นงานเงินแท้นะคะปรับไซส์ได้นะคะ นี่นะคะอ่ะ นี่นะคะ มีลูกค้าบอกว่า คือลูกค้าไม่เคยซื้อของพี่ปรานะเขาเขาบอกว่า อย่า <coughs> อย่ามาโชว์เล็บแดง ดูแล้วรำคาญตานะคะ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะจะจะทาสีขาวๆเนาะเออนะคะน้อมรับคำติชมนะคะอืม อ่าอันนี้เป็นนิลนะคะมีสองแบบนะคะมีนิลกับ มีนิลกับ มีนิลนะคะอันนี้เป็นนิลแท้นะคะอันนี้มีนิลกับมี เอ่อลาพิสลาซูรี่นะอ่ะ แล้วลูกค้าบอกว่าอย่าเอาเล็บอะมามาปิดหน้าอะไรเงี้ยโอเคนะคะไม่ให้เอาเล็บปิดหน้า ก็ ก็ไม่ก็ก็นะอ่ะก็น้อมรับก็น้อมรับนะคะน้อมรับน้อมรับอืมโอเคนะคะอันนี้ อันนี้เป็นนิลนะคะนิล นิลอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบนะคะ ลาพิสลาซูรี่ free size เหมือนกันนะหกร้อยห้าสิบนะคะพี่ปาขัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม แล้วก็มีโป่งคามนะคะโป่งคามวงนี้ วงนี้ไซส์อะไร นิลกับลาพิสนี่ free size นะอันนี้ห้าเก้านะลูกค้าห้าเก้า ห้าเก้านะ ห้าเก้า เดี๋ยวนะพี่ปา ขัดงานเสร็จต้องมานั่งรีวิวนะ มือพี่ปาต้องทำงานเนาะอืมต้องขอโทษด้วย ที่ มือไปปิดหน้างานเนาะอืมเพราะว่ามือใหญ่ <laughs> มือใหญ่มากนะคะ อ่า นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็น โป่งขามนะคะ โป่งขาม รุ่นนี้ รุ่นนี้ไซส์ห้าเก้าเนาะห้าเก้านี้พี่ปาใส่นิ้วชี้ได้นะ หน้าเก้าใส่นิ้วชี้ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ วงนี้พี่ปาให้พันสองร้อยห้าสิบนะคะ พันสองร้อยห้าสิบ อืมโป่งประมาณ ห้าสิบกะรัต นะคะห้าสิบกะรัต นี่นะคะ พันสองร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นเตยนะคะ เตย ขึ้นมาแล้วก็ไม่ชุบ ลูกค้าสามารถส่งชุบได้นะคะ ค่าชุบพี่ปาไม่แน่ใจน่าจะพันบวกนะคะ เพราะว่าหนามากเห็นไหมหนามากนะคะ ค่าชุบ ถ้าชุบขาวประมาณบวกอีกห้าร้อยนะคะ ชุบขาวห้าร้อยชุบชุบทองอีกประมาณหนึ่งพัน ถ้าถ้าชุบขาวปรับไซส์ลูกค้าสามารถปรับไซส์ได้ชุบขาวปรับไซส์ก็คือ พันสองห้าสิบบวกห้าร้อยก็คือเป็นพันเจ็ดร้อยห้าสิบปรับไซส์ได้ ปรับไซส์ฟรีแต่ชุบไม่ฟรี แต่ลูกค้าบอกว่าพี่ปาอยากชุบทอง ชุบทองก็บวกไปอีก หนึ่งพัน ก็เป็น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ปรับไซส์ได้นะคะ เอ่อรองานประมาณ สิบห้า วันนะคะ ลูกค้า อ่ะ วงนี้ วงนี้สวยนะคะ ทับทิมประมาณ เอ๊ะ โป่งคามประมาณสัก เอ่อ สัก หกสิบห้ากะรัตได้เนาะ พี่ปากะเอานะ อ่า ก็เหมือนกันนะคะ ลูกค้าจะปรับไซส์ ปรับไซส์ฟรีแต่ต้องชุบนะคะ ปรับไซส์ฟรีชุบ ชุบ ชุบขาวห้าร้อยชุบทอง หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ ถ้า ถ้ามันเกินพี่ปาออกให้นะคะ ไซส์ ไซส์นี้หกสองนะคะ หกสอง วงนี้อยู่ที่พัน พันสี่ร้อยห้าสิบนะ หกสองนะคะ พันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ อ่า หกสอง พันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ หรือให้เท่ากัน ให้เท่ากันนะ พันสองห้าสิบ นะคะ อันนี้พี่ปาลดให้นะคะ ให้พันสองห้า สองร้อยห้าสิบเท่ากันนะคะ ต่อไปเป็นงาน Moonstone นะคะ Moonstone ปกติพี่ปาขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้จะมาเคลียร์ให้นะคะ เอ่อ พี่ปาจะลดให้อยู่ที่ คือพี่ปาจะเคลียร์ของนะคะ ลดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ไซส์ ไซส์ห้าห้า วงนี้ห้าห้านะคะ ห้าถ้วน ใครที่ซื้อมากกว่านี้ก็ไม่ต้องเสียใจเพราะเราได้ใส่ก่อนนะคะ ใส่ก่อน <laughs> อ่า อันนี้ อืม อันนี้นะคะ อันนี้ นี่ อ่า ห้าหกค่ะ ห้าหก ห้าถ้วนนะคะ ห้าหก ห้าถ้วน อันนี้พี่ปาเอามาลดนะคะ จากแปดร้อยห้าสิบ พี่ปาขายอยู่แปดร้อยห้าสิบนะคะ วงใหญ่พี่ปาลดให้เหลือห้า ห้าถ้วนนะคะ อ่า นี่นะคะ อ่ะ ให้ห้าถ้วนนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ Moonstone ไซส์ห้าหกค่ะ <coughs> ห้าหกนะคะ ห้าหก ให้ห้าถ้วนนะคะ อันนี้ราคาลดนะคะ เอ่อ ราคาลดนะคะ อืม ถ้าวงเล็กอย่างนี้ขายสี่ร้อยห้าสิบนะสี่ร้อยห้าสิบหน้าเล็กนะคะสี่ร้อยห้าสิบ ห้าห้าค่ะห้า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 อันนี้ไม่ชุบเพิ่มนะคะสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้พี่ปาจะขายหกร้อยห้าสิบก็ได้นะแต่พี่ปาเอามาลดให้นะคะ เอ่ออันนี้อันนี้ก็ห้าถ้วนนะคะอันนี้เอามาลดให้นะคะ เอ่อห้าห้าค่ะห้าห้านะคะห้าห้าห้าถ้วน อันนี้พี่ปาลดลูกค้าซื้อไปแพงอย่าเสียใจนะคะอ่าต่อไปอันนี้ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะอันนี้พันสองห้าสิบนะ พันสองห้าสิบเดี๋ยวลดให้ลดลดให้เหลือเก้าร้อยห้าสิบนะคะเพราะพี่ปาขายลูกค้าไปพันสองห้าสิบ แต่ของลูกค้าพี่ปาไป ไปปรับอ่าไปทำเตยให้ใหม่นะคะตรงนี้ไม่ต้องเสียใจนะลูกค้า อ่าอันนี้ไซส์ห้าสี่นะคะห้าสี่นะคะอันนี้ให้เก้าร้อยห้าสิบชุบทองร้อยละสวยมาก ห้าสี่นะอ่าชุบทองร้อยหนาห้าไมล์ละ เออสวยมากนะคะเก้าร้อยห้าสิบ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ไม่ชุบก็พี่ปาขายอยู่ที่ห้าร้อยนะพี่ปาลดให้อันนี้ลดให้นะ อ่า อ่ะอันนี้ อันนี้หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบอ่าลดให้นะคะวงนี้วงนี้สวยนะปีหางช้างด้วย ลดให้ ไซส์ห้าเจ็ดนะลดให้ห้าร้อยค่ะห้าร้อยนะคะพี่ปาลดให้นะ คนที่ซื้อแพงไปไม่ต้องเสียใจนะคะอ่ะอันนี้เหมือนกัน นี้ลดให้ห้าร้อยนะคะพี่ปาเคลียร์ของนะคะไซส์ห้าสาม ห้าสามนะคะพี่ปาเคลียร์ของนะคะห้าสามห้าร้อย อ่ะ วงนี้ วงนี้ไซส์ ไซส์ห้าสี่นะคะห้าสี่พี่ปาลดที่ห้าร้อยนะคะ พี่ปาเคลียร์ของนะคะ อ่าอันนี้อันนี้ทับทิมนะคะทับทิมอันนี้เหลือสี่ร้อยห้าสิบ ไซส์ห้าสามเนาะห้าสามเนาะสี่ร้อยห้าสิบ อ่ะอันนี้โป่งคามนะคะสี่ร้อยห้าสิบ ไซส์ ไซส์สี่แปดนะลูกค้าสี่แปด สี่ร้อยห้าสิบนะ อากาศร้อนมาก ถ้าเปิดพัดลมมันจะเสียงวึงวึงไงก็เลยไม่เปิดนี่โป่งคามนะคะเหลือวงเดียวที่เป็นรุ่นรุ่นห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ด พี่ปาให้ห้าร้อยห้าสิบนะคะวงนี้จากแปดร้อยห้าสิบค่ะอันนี้ลดให้ห้าร้อยห้าสิบเนาะ อ่ะต่อไปขยาไนนะคะขยาไนวงนี้ให้สี่ร้อยห้าสิบ ไซส์หกหนึ่งนะคะหกหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบนะคะขยาไน อ่ะ อันนี้มูลนะคะ มูลสี่ร้อยห้าสิบ ห้าสองนะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ พี่ปาไม่ได้ลงแล้ว ลงคือต้องไปคัดงานใหม่ จะจะจะไปคัดงานทับทิมให้นะคะ อันนี้เอามาเคลียร์รถนะคะ มีแค่นี้ละ งานไม่ชุบ นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ อ่า ปกติรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่หก หกร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้งานเงินแท้คิดไปสี่ร้อยห้าสิบนะ ไซส์ ไซส์ห้าเจ็ดนะ สี่ร้อยห้าสิบบาท นะคะ ห้าเจ็ด สี่ร้อย เงินแท้นะคะ ไม่ชุบ อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นหยกนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ หยกแท้ หยกพม่า ปกติขายหกร้อยห้าสิบ ห้าสามนะ อืม ห้าสาม หยกพม่า สี่ร้อยห้าสิบบาท นะคะ อันนี้เป็นคายาไนนะคะ เอ้ย เป็นไพลินนะ ไพลิน สี่ร้อยห้าสิบบาท ห้าหนึ่งนะ ห้าหนึ่งนะ สี่ร้อยห้าสิบบาท อ่า ดีทับทิมนะคะ ทับทิม อันนี้คิดห้าร้อยห้าสิบนะ สวยอันนี้ เป็นแบนๆนะ ห้าห้า อ่ะ แบนๆ ห้าห้า มีคนหางช้างนะ อ่ะ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ใส่ราคามาให้พี่ปาด้วยนะ อ่ะ อันนี้เป็นหยก หยกพม่าชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะคะ อ่า อันนี้ลดให้นะ ให้แปดร้อยห้าสิบบาท ไซส์ห้าสามนะ แปดร้อยห้าสิบบาทชุบแล้ว ชุบละ แปดร้อยห้าสิบ ปกติพันสองห้าสิบ นะ ชุบแล้วเนาะ นี่เหมือนกันเลยเห็นปะ นี่กินนาเวนเจอรินนี้หยกพม่า อ่า วงนี้ วงนี้ลดอยู่นะ ลูกค้าสวยด้วย ลดอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนะคะ ชุบทองร้อยแล้ว นี่ขาดทุนนะคะ วงนี้ ไซส์ห้าหก นะคะ ห้าหก เป็นบุษราคัมบางกะจะนะคะ นี่เอามาลดให้ ของมีแค่นี้แล้วไง อืม อ่า อันนี้เป็น หยกพม่านะ ไม่ชุบนะคะ ไม่ชุบ อ่า วงนี้พี่ปาไซส์ห้าหกสิบนะ หกสิบ พี่ปาให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ อ่า ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท ปกติขายหกร้อยห้าสิบนะคะ รุ่นนี้ อันนี้ลดนะคะ แล้วก็อันนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ เป็นนิน นินนะคะ ไซส์ เหลือสองวงแล้ว ไม่ได้ลงเพิ่มแล้วนะคะ หมดละ ห้าสอง ห้าสองเนาะ ห้าสอง ห้าสอง แล้วรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ อันนี้ให้ร้อยห้าสิบบาท เป็นเขาเรียกว่า เป็น London Blue นะ อันนี้ให้ร้อยห้าสิบบาท เงินแท้นะคะ เงินแท้ร้อยห้าสิบบาท ไซส์ห้าหก ห้าหกนะคะ เงินแท้ร้อยห้าสิบบาท อ่าอันนี้ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะแก้วขนเหล็กนะคะปกติรุ่นนี้พี่กาขายอยู่แปดร้อยห้าสิบอันนี้ไซส์ หมดแล้วอันนี้ไซส์ ไซส์ห้าแปดนะคิดหกร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้ชุบแล้วนะคะ อ่าวงนี้งานมาใหม่นะคะแต่ยังไม่ได้ลดนะคะราคานี้เลยราคาสวยมากถ้าชุบทองนี้พี่ปาขายได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อันนี้งานห้าเจ็ดงานมาจากจันทร์นะคะงานไม่ชุบเพิ่มอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สวย นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สวยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เป็นพลอยเก่าเป็นแบบเก่านะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะอันนี้มีสตาร์ชัดนะคะ อ่ะสตาร์ชัดวงนี้ก็ลดให้เหมือนกันนะคะห้าร้อยบาท ไซส์ห้าห้าสี่นะคะห้าสี่ห้าร้อยบาท หมดคือหมดนะคะอันนี้พี่ปาไม่ได้ลงเพิ่มละ ต่อไปแก้วขนเหล็กวงนี้นะคะแก้วขนเหล็กวงนี้พี่ปาขายอยู่แปดร้อยห้าสิบนะคะ เอ่อหนาอันนี้ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ด แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ห้าเจ็ด แปดร้อยห้าสิบบาทวงนู้นพี่ปาลดให้เพราะว่าสีเขา drop นี่แปดร้อยห้าสิบนะคะห้าเจ็ด นี่คายาไนนะลูกค้าที่ถามหาคายาไนนะที่สามร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์ห้าสาม สามร้อยห้าสิบบาท อ่าอันนี้เป็นทับทิมนะคะไซส์ ไซส์ห้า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 หนึ่งห้าหนึ่งสามร้อยห้าสิบนะคะ แล้วนี้เล็กๆนะคะวงละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไซส์ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง อ่ะอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะ ไซส์สี่ห้าค่ะสี่ห้า แหวนเด็ก ไซส์สี่สี่ค่ะแหวนเด็กนะคะ หยกไว้ปกป้องคุ้มครองกันคุณใส่ได้ ห้า ห้าหกห้าหกนะคะรุ่นนี้สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีอ่า Infinity นะคะ Infinity ปกติพี่ปาขายหกร้อยห้าสิบอันนี้ลดให้นะ สี่ร้อยห้าสิบบาทไซส์ห้าเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบชุบทองร้อยแล้วค่าชุบก็ไม่ได้แล้วลูกค้าค่าชุบก็สี่ห้าร้อยละนะคะอันนี้ลดให้สี่ร้อยห้าสิบบาท สวยนะงานใส่แบบใส่สวยมาก พี่ปาลดให้เนาะสี่ร้อยห้าสิบ พอดีขัดใช่ไหม ขัดแล้วคราบคราบของไอ้นั้นอะ คราบของวงนี้พันสองห้าสิบนะลูกค้าสตาร์ชัดเห็นไหมสตาร์ชัด สตาร์ชัดมากเลยวงนี้นะคะสวยพันสองห้าสิบ ปรับไซส์ตั้งสองรอบนะวงนี้ นะห้าเจ็ด วงนี้ปรับไซส์สองรอบเลยนะคะสวยสตาร์ชัดนะคะพันสองห้าสิบ วงนี้เป็นทับทิมที่พี่ปลามาเกรดแพงนะคะวงนี้มาเกรดแพงนะคะ แล้วสวยลายสวยมากลายธรรมชาติมีสตาร์นะคะแล้วก็เป็นกิมหมอเซียงลายสวยอันนี้ได้ สองพันห้าร้อย นะคะวงนี้ อ่าไซส์ห้าแปด ห้าแปด สองพันห้าร้อยใส่นิ้วกลางนะคะ นี่นะห้าแปด สองพันห้าร้อยใส่นิ้วกลาง รุ่นนี้เหลือสามวงเนาะ อีกวงอยู่ไหนไม่รู้เหลือสามวงอันนี้พันแปดห้าสิบนะคะอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนทับทิมนะคะ ทับทิมเดิมของเขา นี่ไซส์ห้าเก้านะคะพันแปดห้าสิบหมดแล้วหมดเลยนะคะรุ่นนี้ไม่มีละ ปลาหินสวยดีเอามาชุบทองร้อยหนาห้าใหม่ไง อืม อันนี้อันนี้เอามาลดให้นะคะจากพันแปด สองพันห้าเหลือพันหกห้าสิบนะ สวยค่ะ อันนี้หกสิบนะคะหกสิบ หกสิบนะคะพันหกห้าสิบ รุ่นนี้มีสตาร์นะคะพันหกห้าสิบรุ่นนี้ให้พันหกห้าสิบนะคะ ค่าชุบแพงค่ะห้าแปดแล้วมาแพงด้วยห้าแปดนะคะ ค่าชุบก็ประมาณเจ็ดร้อยได้เนาะห้าแปดนะคะ ห้าแปดสวย อ่ะวงนี้ก็สวยนะคะวงนี้ก็พันหกห้าสิบน้ำสวย ลดจากพันแปดเนาะ ห้าหกค่ะ ห้าหกค่ะ ห้าหกนะคะพันหกห้าสิบ อ่ะรุ่นนี้ก็สวยค่ะอ่ะสวยสวยสวยทุกวงเลยที่รีวิววันนี้สวยทุกวงนะคะ ห้าแปดค่ะ นี่เหงื่อแตกพลักๆเลยร้อนมากห้าแปดนะคะ พันหกห้าสิบนะคะช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะอืมอันนี้เป็นล้อมนะ อันนี้ล้อมนะคะโปรตีล้อมอันนี้พี่ปาขายอยู่พันหกนะคะวงนี้แต่วันนี้ลดให้เหลือพันสี่ห้าสิบนะคะ พันสี่ห้าสิบไซส์ห้าหกค่ะห้าหกนะคะพันสี่ห้าสิบ ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์ล้อมเพชรนะคะอ่ะนะคะพันสี่ห้าสิบ วงนี้สามพันห้านะคะไม่ลดนะคะวงนี้ไม่ลด อ่ะห้าเจ็ดองค์นี้สวยมากพี่ปาชอบแบบนะคะพี่ปาชอบแบบ นี่ชอบแบบเขาสวยอันนี้สามพันห้านะคะลายเห็นนะ แล้วก็เป็นสี สีแดงเลือดนกนะคะอ่ะ รุ่นนี้รุ่นนี้พี่ปาอ่ะเอามาอ่ะเหลือแค่นี้แล้วนะ เหลือแค่นี้นะอ่ะ หกหนึ่งนะคะหกหนึ่งหกหนึ่งชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้วเนาะให้แปดร้อยห้าสิบค่ะหกหนึ่งนะคะมีสตาร์กิมบอเซียงนะคะอันนี้ลดจาก หนึ่งพัน นะคะ อ่าวงนี้นะคะลดจาก หนึ่งพัน เหลือแปดร้อยห้าสิบ หมดก็คือหมดนะคะนี้ขายขาดทุนนะคะ เอ่อเพราะว่าชุบทองร้อยหนาห้าไมล์ไงค่าชุบประมาณห้าหกร้อยนะคะห้าหก ถามลูกค้าได้ชุบครั้งหนึ่งห้าหกร้อยห้าหกนะคะมีสตาร์ค่ะ อืม อันนี้ แปดร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ห้าเจ็ดมีสตาร์นะคะสวยนะคะอ่ะสวยเอาไปสะสมได้ แล้วก็อันนี้สวยสีชมพูมะเหมี่ยวนะคะ สวย แปดร้อยห้าสิบนะห้าสี่ ห้าสี่นะคะแปดร้อยห้าสิบ อันนี้อันนี้ชุบสามไม้นะปกติพี่ปาขายอยู่แปดร้อยห้าสิบอันนี้ให้หกร้อยห้าสิบเหลือวงเดียว ไซส์ห้าห้า ห้าห้านะคะหกร้อยห้าสิบลดไปสองร้อยค่ะหมดแล้วค่ะ เอ่ออันนี้เป็น แหวนพี่รอดนะพี่ปาขายอยู่พันสี่ห้าสิบเพราะว่าชุบทองร้อยหนาห้าไม้นะคะ อันนี้เหลืออยู่สองวง ไม่แน่ใจเหลือสองวงไหม <coughs> ลดให้พันสามนะคะลดไปร้อยร้อยห้าสิบบาท อ่าอันนี้ห้าหกนะห้าหกนะพี่รอดนะคะพี่รอด ห้าหกห้าหกห้าหกพันคิดพันสามนะจากพันสี่ห้าสิบอ่ะนี่นี่ลดให้นะคะ อ่า นี่นะคะนี่คือชุบทองร้อยแล้วลูกค้าถ้าไม่ชุบก็อยู่ที่พันสองห้าสิบนี่ชุบทองร้อยพันสี่ห้าสิบนี่ไซส์ห้าสี่พี่ปาลดให้เหลือพันสามนะอืม นี่สวยนะอ่าใครอยากได้แหวนพี่รอดนะคะแต่ไม่ไม่ใช่นพเก้านะคะ โอเคอันนี้รีวิวงานแหวนนะหมดละ นะคะมีแค่นี้ที่เอามาลดนะคะ ลูกค้าท่านไหนอ่ะ รุ่นนี้รุ่นนี้ free size นะคะเพราะว่าปกติรุ่นนี้ต้องขายแปดห้าแต่แต่ว่าราคาหกร้อยสิบก็คือราคาโปรอยู่แล้วอะค่ะ นะคะ โอเคขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ ดูเหงื่อ